สวัสดีครับ วันนี้คอปเตอร์เนี่ยจะมาทำกล่อง อเนกประสงค์ มีกรรไกร แกนกระดาษทิชชู่ กาวเหนียว แล้วก็กระดาษแข็งหลอดดูดน้ำเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ
เริ่มด้วยการทำอะไรครับ
อ๋อ ทากาวครับ
ทากาวที่ไหนครับ
แกงกระดาษทิชชู่
โอเค
กาวหมดก็มาจุ่มใหม่
ทาเสร็จแล้วทำไงต่อครับ เอาหลอดแปะที่แกนกระดาษทิชชู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับให้ทั่วๆเลย
เอาหลอดแปะที่แกนกระดาษทิชชู่ที่เราได้ทากาวไว้ใช่ไหมครับ
ใช่
ค่อยๆแปะนะครับ
ครับ เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะ
ครับผม
ใช่
ส่วนหลอดแม่ได้ตัดและเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ
ครับแล้วคอปเตอร์ก็พยายามถือออมเสร็จก็
ไม่เป็นไรครับ
รัด
เอาอันใหม่เลยครับลูก
โอ้ ที่หลอดมันไม่อยู่นิ่ง
ครับผม เรียงเลย ค่อยๆแปะนะครับ
ครับจะ
เป็นยังไงบ้างครับ
รอสนุกครับ
แปะให้รอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวมันจะไม่ครบถ้วนตัวเลย
ค่อยๆนะครับ ใกล้หรือยังครับ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วครับแต่มันเหลือน้อยนี่
ครับผม ค่อยๆติดนะครับ ติดแล้วกดให้มันแน่นๆนะ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ครับผม
ตึง
จะครบรอบแล้วใช่ไหมครับ
ครับ เดี๋ยวเหลือห่างหน่อย
นิดเดียวใช่ไหมครับ
ต้องแปะวนมาด้านนี้ใช่ไหม
ครับผม ค่อยๆแปะนะครับ แปะแล้วกดลงไปด้วยนะครับ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
ระวังมันทะลุทะลุทะลุ
หลังจากนั้นเอากาวทา ตรงแกนกระดาษทิชชู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทาด้านบนเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ค่อยๆทานะครับ ทำยังไงครับ
อ๋อ
กดลงใส่กระดาษแข็งใช่ไหมครับ
ใช่
ให้มันแน่นใช่ไหมครับ
ใช่มี
แล้วรอมันแห้งใช่ไหมครับ
ใช่
เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้คอปเตอร์จะทำกล่องอเนกประสงค์เอาไว้ใส่อะไรครับ
สีเมจิ
สีเมจิกหยิบใส่เลยครับ
ตุ้งตุ้ง
เวลาหยิบใช้จะได้หยิบใช้ง่ายๆใช่ไหมครับ
ใช่
ใส่เลย
สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย กดไลค์ให้คอปเตอร์ด้วยนะครับ